มีแล้วแบ่งปันทหารพันธุ์ดีน่านนำผลผลิตทางการเกษตรมอบแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนน่านปัญญานุกูล ที่โรงเรียนน่านปัญญานุกูลอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านพลตรีคณิศร อาสมะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 และผู้อำนวยการโครงการทหารพันธุ์ดีน่านนำคณะทหารพันธุ์ดีน่านมอบผลผลิตเป็นผักและผลผลิตทางการเกษตรปลอดสารพิษจากโครงการเกษตรเพื่อให้เด็กนักเรียนและคณะครูที่พักในโรงเรียนน่านปัญญานุกูลจำนวน 400 คนได้ประกอบเป็นอาหารรับประทานเป็นการส่งเสริมให้เด็กได้รับประทานผักปลอดสารพิษในสภาวะที่มีการระบาดของโรคโควิด -19 พืชผักท้องตลาดราคาแพงโครงการทหารพันธุ์ดีน่านจึงได้นำผลผลิตจากโครงการมาแบ่งปันแก่เด็กที่มีความต้องการพิเศษในโรงเรียนและยังได้เชิญชวนให้คณะครูและนักเรียนได้เข้ามาศึกษาการทำเกษตรแปลงต้นแบบการปศุสัตว์และการประมงในโครงการทหารพันธุ์ดีน่านเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปอีกด้วย News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน